ดีค่ะ วันนี้นะคะได้มะเดื่อมาค่ะ เป็นมะเดื่อชุมพรนะคะ ทำไมถึง ชื่อว่ามะเดื่อชุมพร เพราะว่าอ่าเป็นพันไม้พระราชทาน เป็นพันไม้ประจำจังหวัดชุมพรค่ะ มะเดื่อชุมพรกับมะเดื่อฝรั่งคนละชนิดกันนะคะ มะเดื่อชุมพรผลเล็กๆ รับประทานกับน้ำพริกได้นะคะ อ่ารส มัน นะไม่ขมไม่ฝาดผลเกลี้ยงนะคะ ในประเทศไทยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมะเดื่อมากนัก แต่ในต่างประเทศให้ความสำคัญกับมะเดื่อ เพราะว่ามีโภชนาการสูง รู้อย่างนี้แล้วหันมารับประทานมะเดื่อกันนะคะ นอกจากนี้ประโยชน์ที่สำคัญของมะเดื่อชุมพรอีกด้านหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆในสังคมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยไม้มะเดื่อถือเป็นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ในพระราชพิธีราชาภิเษก นอกนั้นยังใช้ทำหม้อหม้อน้ำและ กระบวยตักน้ำสำหรับกษัตริย์ ทรงใช้ในพระราชพิธีนะคะอันนี้ความรู้จากเว็บไซต์ดิสไทยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสรรพคุณของมะเดื่อมีอะไรบ้าง และสรรพคุณของมะเดื่อก็มีแก้ไข้ ไข้พิษ ไข้กาฬนะคะ แก้ร้อนใน ต้านเชื้อ บิด แก้ไข้หัวลม ช่วยลดความดันโลหิตสูง ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยห้ามเลือด อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของสรรพคุณ แต่ว่ายังมีอีกเยอะนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองให้ไปหาความรู้ดูนะคะ มีเยอะค่ะ ตาม เว็บไซต์เข้าไปใน Google นะคะ ก็ พิมพ์ว่ามะเดื่อชุมพรนะคะ ต้องต้องใส่ชื่อคำว่าชุมพรด้วยนะคะ แล้วเราจะได้ความรู้มากเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ